ยง Happy Birthday จ้าน้องพรเดี๋ยวนะครับ วันนี้ กินอาหารไปเที่ยวหรือไปไหนคุยกันได้ทุกเรื่องราวและสิ่งที่สำคัญพรก็จะพูดแต่เรื่องที่เป็นสิ่งที่เป็นในเชิงที่มีทัศนคติ มีเหตุการณ์อะไรไม่รู้อยู่เพราะ ไม่รู้ว่าไม่อยากจะพูดไปเนาะเพราะว่าเหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรที่มัน อาจจะมีก็น้องเล็กก็อยู่ เกาหลีใต้นะครับอากาศก็หนาวช่วงนั้นอากาศก็ขอบคุณน้องเล็กนะครับวันนี้วันเกิดพี่พอนะครับก็คุยกันข่าวหนึ่งเนาะก็ยินแสดงความยินดีกับน้องสร้อยมุกเนาะต่อไปก็เหลือแต่คุณภาพเนาะเห็นมีคนแนะนำมาว่าสร้อยมุกต้องปักหมุดคลิปก็แวะไปนะครับน่าจะเปิดช่วงเที่ยงนะเพื่อนก็สะดวกแวะไปให้กำลังใจด้วย ขายบัตรประชาชน ขอบคุณเพื่อนเพื่อนมากนะเพื่อนสาวที่ให้คำแนะนำเนาะก็ขอบคุณมากๆเพื่อนสาวก็เป็นพี่บีเพื่อนสาวนะครับก็เปิดเพจใหม่เพื่อนๆก็ว่างๆก็เริ่มเข้าไปเรื่อยๆ ครับฟีดมาฟีดมองไม่เห็นผมก็จะรีบเข้าไปดูเลย ขอบคุณตาวัดก็เป็นเพื่อนหรอ
ของใคร
นี่ไงพี่วันนี้ครบแล้วเหรอเวลาคุณพอวันนี้ครบแล้วเวลาคุณพอแสดงพี่อินไปดู นะครับจากปกติไลฟ์ทุกวันกลายเป็นโดดเรียน1วันเพราะว่าอะไรครับมีธุระจริงๆนะครับมีธุระก็เลยเพื่อนๆก็เลยไม่เห็นขอบคุณนะครับของเพื่อนพอแล้วเด้อวันนี้เอาขอบคุณมากนะเพื่อนสาวเนาะขอบคุณมากเพื่อนก็วัยเดียวกันขนาดอยู่คนละที่เนาะก็ยังกลายเป็นสนิทสนมเป็นเรียกเพื่อนสาวเพื่อนชายกันทราบกันดีเนาะก็จะจริงๆแล้วเวลาหนักจวนมากแล้วมีบางคนอยากได้เวลาไอเราก็อยากมันมีอะไรนะไม่ด้วยครับก็เป็นหัก ในชีวิตก็เป็นเด็กขาดเรียนจริงๆในชีวิตจริงจะเป็นเด็กเรียนหนังสือนะเป็นเด็กชอบเรียนหนังสือมากมีเป็นทีเตอร์นี่เป็นโดดเรียน1วันพี่ อินตราแต่ก็ครบแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะก็ขอบคุณเดี๋ยวเพื่อนเขาก็จะเดี๋ยวเพื่อนตายพอครับขอบคุณมากนะครับเรามีเพื่อนหลายบ้านเราก็ไปเนาะมาให้บันละนิด คนละนิดคนละหน่อยไม่เป็นไรนะครับพรยินดีครับยิ่ง51ปีแล้วเร็วเหมือนโกหกเลยอายุ51ปีแล้ว มาพูดถึงอายุเนาะอายุก็เป็นเพียงตัวเลขนะครับเดี๋ยวนี้สวยน้องหน่อยก็ขอบคุณนะครับน้องโยชิสวัสดีนะครับสวัสดีน้องเล็กกาก้าน้องเล็กกาก้าก็เปิดบ้านถัดไปจากบ้านพอนะครับน้องเล็กก็ ครับไปคนตายอ่ะ ก็ต้องใจหรอเขาจะหัวเราะ แบบเซอร์ไพรส์นะดีด้วยยินดีกับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนทำคลิปที่โดนใจ AI เนาะคนก็มองเห็นก็จะผ่านโดยง่ายดายนะครับนั่นกันไปนะครับวันนี้เป็นเค้ก เป็ดนะครับเป็นเค้กเป็ดน่ารักมากสีสันดีนะครับผม
เพิ่นเอาไปให้เพิ่นมานี่ก็ได้
กับคำว่าสวัสดีนะครับ เอาขอบคุณนะครับขอบคุณน้องสาวนะครับเพียวน่ารักนะครับน้องโยชิก็เต้นนะครับน่ารักน้องโยชินะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับพรก็ไม่ใส่มุกได้ยินบ่ได้ยินบ่
สร้างฝัน
พี่สร้างฝันแนะนำมาเด้อได้ยินไหมภาพนิ่งภาพนิ่งไม่ควรปักหมุดนะครับส่วนช่วงนี้ก็จะมีเพื่อน เพื่อนพี่ๆเข้ามานะครับผม อ๋อน้องสาวมา11ปีแล้วเร็วเหมือนโกหกเลยอายุ51ปีแล้ว มาพูดถึงอายุเนาะอายุก็เป็นเพียงตัวเลขนะครับเดี๋ยวนี้วันเกิดพอก็51ปีเพื่อนๆก็หยิบเอานะครับผม สุขสันต์อาชื่นสมหวังสุขภาพแข็งแรงจ้าพี่เสียงนะครับ ก็เพื่อนเข้ามาแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับกล่าวสวัสดีโอมาสี่ดวงตาแล้ว พอก็เพิ่มให้นะครับ <laughs> อันนี้แข็งแรงยังหนุ่มน้ำแน่นเนาะสวัสดีเพื่อนชาย ยืนรอสวัสดีแล้วครับครึ่งอายุครึ่งคนไปแล้ว สวัสดีสวัสดีพี่จุ้ยอ๋อพี่จุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับคุณพอคนรอนะครับพี่จุ้ยก็มาถูกวันนะครับไปนะครับเพื่อนเปิดบ้านเยอะครับช่วงนี้โอเคครับครับผมจะ มาไวไปไวนะครับไม่เป็นไรคุณหน่อยโอเคครับตามสบายครับไม่ง่ายเสียงนะครับ ก็เพื่อนเข้ามาแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับกล่าวสวัสดีโอมาสี่ดวงตาแล้ว ขอบคุณเพื่อนเพื่อนมากนะเพื่อนสาวที่ให้คำแนะนำเนาะก็ขอบคุณมากๆเพื่อนสาวก็ เป็นพี่บีเพื่อนสาวนะครับก็เปิดเพจใหม่เพื่อนๆก็ว่างๆบางพรพูดเจ้าๆให้เหมือนภาษาบ้านเราพูดให้ลิงหลับเนาะก็หลับไปเลยก็นอนสบายทักบ้างกับครับแต่ว่าจะลืมมากล่าวทักทายเพื่อนเนาะเพราะว่าสิ่งหนึ่งเราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับอุตส่าห์วันนี้ ก็คุยกันไปก็ขอบคุณมากๆนะครับผมวันนี้เป็นวัน วันนี้ก็เป็นวันกันนอกไปกินน้ำลำไยอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็ยังไม่ได้ไปช่วงนี้ก็ยุ่งกันจบแล้วก็น่าจะมีเวลาไป ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งเนาะ ไปคนตายอ่ะ ก็ต้องใจวะเขาจะหัวเราะ ก็น้องเล็กก็อยู่ เกาหลีใต้นะครับอากาศก็หนาวช่วงนั้นอากาศก็ขอบคุณน้องเล็กนะครับวันนี้วันเกิดพี่พอนะครับก็คุยกันเพราะว่าผมเป็นชอบคนชอบมีสีม่วง เดี๋ยวผมเอาสีม่วงให้ดูนะผมเป็นคนชอบ ดอกไม้นี่ผมก็ชอบสีม่วงผมรู้สึกว่าสีม่วงมันเป็นสีที่โดดเด่นสำหรับผมวันเสาร์ สีม่วงนะครับ สีม่วง สวยมากเลยเป็ดน่ารักมากเลยตะมุตะมิมากเลยเป็ดวันนี้ก็เป็นเค้กนะครับอาจจะหมุนเค้กเดี๋ยวค่อยยกสวยมากเลยนะครับวันนี้เป็นวันเกิดพรเองครับวันเกิดนะครับเสียงนะครับ ก็เพื่อนเข้ามาแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับกล่าวสวัสดีโอมาสี่ดวงตาแล้ว หลายรอบหลายสีเนาะให้เห็น Happy Birthday ค่อยๆหมุนเนาะหมุนเดี๋ยวมีอันสวอาจจะเวียนหัวนะครับนี่ครับ Happy Birthday เราก็ไม่ใช่ว่าร้องเพราะนะเป็นร้องเสียงแบบไม่เพราะเลยเสียงยานเป็นเพื่อนก็ยังให้กำลังใจทนฟังได้เพราะว่าสิ่งนั่นบ่งบอกถึงความไม่ได้อะไร พรใกล้แล้วแต่ก็คุยไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ยังรอ ก็ยังรอลูกเรือ ไปเรื่อยๆก็คุยกันนะครับเพียวน่ารักนะครับน้องโยชิก็เต้นนะครับน่ารักน้องโยชินะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับพรก็ไม่เข่านะครับ ข่าวหนึ่งเนาะก็ยินแสดงความยินดีกับน้องสร้อยมุกเนาะต่อไปก็เหลือแต่คุณภาพเนาะเห็นมีคนแนะนำมาว่าสร้อยมุกต้องปักหมุดคลิปขอบเพื่อน มากนะเพื่อนสาวที่ให้คำแนะนำเนาะก็ขอบคุณมากๆเพื่อนสาวก็ เป็นพี่บีเพื่อนสาวนะครับก็เปิดเพจใหม่เพื่อนๆก็ว่างๆนะครับก็เพื่อนก็แสดงความยินดีได้เนาะเขาผ่านแบบว่ายังไม่ครบแต่ว่าได้คลิปที่ปังนะครับเป็นคลิปบางพรพูดเจ้าๆให้เหมือนภาษาบ้านเราพูดให้ลิงหลับเนาะก็หลับไปเลยก็นอนสบายทักบ้างกับครับแต่ว่าจะลืมมากล่าวทักทายเพื่อนเนาะเพราะว่าสิ่งหนึ่งเราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเพื่อนขอบคุณตาวัดนะครับตาวัดช่วงนี้เดี๋ยวพรก็เริ่มนั่นแล้วครับแต่ช่วงนี้ก็ไปบ้างแวะบ้างเด้อ ตาวัดลอยโพสเนาะเพราะว่าพรก็เพื่อนเยอะมากช่วงนี้ก็จะคอยจะเริ่มได้มุกได้ยินบ่ได้ยินบ่
สร้างฝัน
พี่สร้างฝันแนะนำมาเด้อได้ยินไหมภาพนิ่งไม่ควรปักหมุดนะครับวันเกิดครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไป ตลอดปีตลอดไปนะครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นเค้กนะครับอาจจะหมุนเค้กเดี๋ยวค่อยยกสวยมากเลยนะครับวันนี้เป็นวันเกิดพรเองครับวันเกิดนะครับก็คือความโชคดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่หนึ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ก็คือความพยายามและความตั้งใจทำแล้ว ก็เงียบเนาะเพื่อนๆใครว่างก็แวะไปให้กำลังใจเนาะพี่ชาลินีก็แต่ว่าก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะก็เริ่มมีเพื่อนๆพี่ๆแวะเข้าไปสำหรับสติกเกอร์เพื่อนสาวนะครับขอบคุณมากคุยกันไปทักกันไปเนาะคุยกับเพื่อนๆง่ายๆครับผมสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่พอขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ ถึงว่าเจ้าของเจ้าบ้านจะเป็นยังไงก็ยังรับฟังได้นะเพราะนั่นแสดงบ่งบอกถึงความมีจิต อาทรนะครับบางคนก็ ขาดเวลาเนาะแต่เราก็ดันก็เวลาก็ใกล้จ้อแล้วก็ขอบคุณ พอดีมันมีเสียงเหมือนอะไรนะครับก็เลยแวะไปนะครับน่าจะเปิดช่วงเที่ยงนะเพื่อนๆก็สะดวกแวะไปให้กำลังใจด้วย ขายบัตรประชาชน วันนี้ก็ ปิดเสียงไปเนาะ51แล้วนะไม่ได้บอกเลขอะไรนะบอกอายุนะครับบอกอายุตัวเองนะครับครบรอบ51แล้วนมอีกปีสีเหลืองก็เป็นสัญลักษณ์ของ เป็ด หนองประจักษ์นะครับของเมืองอุดรนะครับนี่อ๋อขอบคุณเพื่อนเพื่อนสาวก็ให้ส่วนช่วงนี้ก็จะมีเพื่อน พี่ๆเข้ามานะครับผม อ๋อน้องสาวมา11ปีแล้วเร็วเหมือนโกหกเลยอายุ51ปีแล้ว มาพูดถึงอายุเนาะอายุก็เป็นเพียงตัวเลขนะครับเดี๋ยวนี้ก็เงียบเนาะเพื่อนๆใครว่า